ไปต่อกันหน้าต่อไปเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ชมที่เคารพทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ โดยเฉพาะลูกเณรนะครับนะที่คุณครูจะไปสอนในวันจันทร์นี้นะครับ ที่โรงเรียนสิทธิธรรมนะครับ ซึ่งคุณครูจะสอนวิชาอัปโหลดนะครับนะ ของชั้นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ ดังนั้นวิชาอัปโหลดนี้ของม.6 นะครับ เป็นหน้าแรกเล่มแรกนะครับ ที่คุณครูนำมาลงในช่อง YouTube นะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนประกอบนะครับ ให้กับนักเรียนทั่วประเทศด้วยนะครับ นอกจากลูกเณรที่ได้เรียนกับคุณครูนะครับนะ เพื่อดูแล้วก็นำไปเป็นส่วนประกอบนะครับ หรือดูทบทวนนะครับ แล้วแต่เมื่อไหร่จะมีเวลาว่างนะครับ โอเคครับ ผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ หน้าที่ 7 เป็นหน้าแรกนะครับนะของ หนังสือ Upload 6 นะครับ นี่คือหน้าตาของหน้าที่ 7 นะครับ ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าหน้าที่ 7 หน้าที่ 7 นี้นะครับเขาเกริ่นมาว่า before you start ก่อนที่คุณจะเริ่มนะครับ ก็คือก่อนที่คุณจะเริ่มเรียนนั้นนะครับนะ start อะไรนะครับ start to learn นะครับนะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนั้นทำอะไรก่อนนะครับผมนั่นก็คือ ต้องทราบนะครับว่าเขาเรียนเรื่องอะไรบ้าง ให้นักเรียน think of นะครับ ให้นักเรียนคิดนะครับ a legend from your country นะครับ a legend legend นะครับ อ้าวคุณครู โทษทีนะครับนะแหมตรงนี้คุณครูไม่ได้ คุณครูใส่คำแปลของ อัปโหลดม.5 นะครับโทษทีนะครับ อันนี้ของอัปโหลดม.6 อัปโหลดม.6 ก็บอก up think of a legend from your country นะครับ ให้นึกถึงตำนานนะครับนะของประเทศของคุณนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูมาแปลให้ใหม่ตรงนี้ดีกว่านะครับ สดๆ ให้ คิดถึงตำนานนะครับ legend นะครับ ของประเทศของคุณนะครับ ให้นึกถึงตำนานของประเทศคุณนะครับนะ Talk about it แล้วพูดเกี่ยวกับมันนะครับ อะไรบ้างที่เป็นตำนานนะครับนะคอยนึกแล้วก็นำมาพูดนะครับ ข้อที่2ให้ narrate narrate แปลว่า your favorite นะครับให้อธิบายนะครับนะ your favorite story เรื่องราวนะครับ ให้อธิบายเรื่องราว ที่คุณชอบนะครับ ต่อเพื่อนในห้องเรียนนะครับนะ ให้อธิบาย เรื่องราวที่คุณชอบมากที่สุดนะครับ favorite แปลว่าชอบเฉยๆหรือชอบมากที่สุดก็ได้นะครับ ต่อเพื่อนในห้องเรียนนะครับ to the class to the class ไม่ได้แปลว่าต่อห้องเรียนนะครับ หมายถึงต่อเพื่อนในห้องเรียนนะครับ Why do you like it แล้วทำไมคุณถึงได้ชอบมันนะครับ ให้บอกเหตุผลด้วยนะครับทำไมคุณถึงได้ชอบมันนะครับแปลสดๆนะครับ เพราะคุณครูได้เอาหนังสือของอัปโหลดม.5 มาแปลนะครับนะ ก็เลยพอภาพของม.6 มาเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับนะตอนที่เตรียมเอกสาร แล้วก็ what is in this module นะครับในหน่วยชี้วัดนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ หรือถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ ตามอักษรมิ่งของครูพินันนั้นนะครับ ตามสโลแกนก็คือแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ is แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ in the module ในหน่วยชี้วัดนี้นะครับ what อะไรอะไรอยู่ในหน่วยชี้วัดนี้ หรือว่ามีอะไรบ้างในหน่วยชี้วัดนี้ หรือในหน่วยชี้วัดนี้เรียนเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะครับ นี่คือเริ่มแรก คนที่ไม่เคยคุ้นชินนะครับ กับการสอนของครูพินันนะครับ สไตล์การสอนของครูก็คือจะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผมเรามาเรียน vocabulary นะครับคำศัพท์กันนะครับคำศัพท์ที่เราจะเรียนในหน่วยชี้วัดที่ 1 นี้ก็คือ historical enactment นะครับ enactment แปลว่าตราพระราชบัญญัติหรือตรากฎหมายขึ้นมานะครับนะhistorical ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือการตรากฎหมายขึ้นมาใหม่นะครับ re แปลว่าใหม่คือทำใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือพระราชบัญญัตินะครับ ตรากฎหมายใหม่ หรือพระราชบัญญัติใหม่ขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่งเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับนะเป็นพระราชบัญญัติไม่ใช่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เป็นพระราชบัญญัติที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับข้อที่2 TV program นะครับก็คือโปรแกรมรายการต่างๆของทีวีนะครับที่ถ่ายทอดออกมา Sport Equipment นะครับก็คืออุปกรณ์ทางด้านกีฬา Food and Drink นะครับอาหารและเครื่องดื่ม Type of book ชนิดของหนังสือนะครับ Type of building ชนิดของตึก อารามบ้านช่องนะครับ Type of holiday ชนิดของวันหยุดยาวต่างๆนะครับ Type of film ชนิดของภาพยนตร์ Free time activities นะครับกิจกรรมในยามว่างแล้วก็ festive activity festive แปลว่ารื่นเริงนะครับ กิจกรรมที่สร้างความรื่นเริงคุณครูไปเร็วเลยนะครับ Grammar นะครับ หลักไวยากรณ์นะครับนะในหน่วยชี้วัดที่หนึ่งนี้เราจะเรียน present simple นะครับ ซึ่งใช้คู่กับ present continuous นะครับผม แล้วก็ใช้คำ verb ing เติมverb คำกริยาเติม ing นะครับก็เรียกว่า ing form นะครับ form และรูปแบบนะครับนะ แล้วก็ infinitive infinitive แปลว่ากริยาช่องหนึ่งที่ตามด้วย to นะครับ determiner นะครับ determiner แปลตัวกำหนดนะครับ ตัวกำหนดที่ใช้ a and the นะครับ ที่ใช้ some ใช้ any ใช้ a few a little นะครับ comparison นะครับ การเปรียบเทียบนะครับ ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเอง verb follow by to infinitive ก็คล้ายกับข้อหนึ่งนะครับ infinitive with to แล้วก็ without to นะครับ หรือคำกริยาที่เติม ing นะครับ หรือคำที่เติม ing แล้วก็เติม to แล้วนะครับ สามารถที่เปลี่ยนไปจากความหมายเดิมนะครับ change in meaning นะครับ ข้อนี้นะครับคือคำกริยาที่ตามหลังด้วย to ข้อนี้คือคำกริยาที่ตามหลังด้วย to และตามหลังด้วย ing และทำให้ความหมายเปลี่ยนไปนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับ plural group noun ก็คือคำนามที่เป็นพหูพจน์หรือคำนามที่เป็นกลุ่มนะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ จะเรียนเรื่อง will นะครับเรียนเรื่อง be going กับ present continuous นะครับ ว่า 3 อย่างนี้ใช้คล้ายกันหรือใช้เหมือนกันแทนกันได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้กัน ไปเร็วเลยนะครับผม And you can นะครับ และคุณสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ต่อไปนะครับ ในหน่วยชี้วัดนี้นั่นก็คือนะครับ describe festival นะครับ festival และเทศกาลนะครับ สามารถที่จะบอกเรื่องเทศกาลต่างๆ ได้นะครับ เทศกาลหรือประเพณีต่างๆ ได้นะครับนะ Express specific preference นะครับ สามารถแสดงความชอบเฉพาะลงไปนะครับ express ว่าแสดงนะครับ specific ว่าเฉพาะ preference แปลว่าความชอบนะครับ ความชอบที่เฉพาะเจาะจงลงไปสามารถที่จะบอกได้นะครับ describe on TV program นะครับสามdecide ตัวทีครับ ตัดสินใจที่จะดูโปรแกรมทีวีต่างๆนะครับ express opinion นะครับ opinion นะครับแปลว่าความคิดเห็นนะครับ แสดงความคิดเห็นก็คล้ายๆกันกับ give a presentation คล้ายๆกันกับคำว่า comment นะครับ comment ก็แปลว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ ความหมายเดียวกันกับคำว่า express opinion นะครับ opinion นะครับ opinion นะครับ อ่านว่า opinion นะครับนะ On film นะครับ comment ก็คือวิจารณ์นะครับนะวิจารณ์แสดงความคิดเห็นต่อภาพยนตร์ Give a presentation นะครับทำการนำเสนอนะครับ Write a postcard นะครับเขียน postcard เขียน postcard นะครับ about เกี่ยวกับ cultural festival เกี่ยวกับเทศกาลประเพณีต่างๆนะครับ Write a dialogue เขียนบทสนทนา about เกี่ยวกับทีวีโปรแกรมเกี่ยวกับรายการบนทีวี Write about sport equipment นะครับ เขียนเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ Write a short description description แปลว่าบอกรายละเอียด เขียนบอกรายละเอียดสั้นๆนะครับ a short of food art food art ก็คือศิลปะทางด้านอาหารนะครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้ใหญ่ขึ้นสักนิดหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าจะเห็นคำแปลหรือเปล่า ไม่เห็นคำแปลเดี๋ยวทำให้เห็นคำแปลด้วยนะครับ ต้องให้เล็กอีกเช่นเคยนะครับ โทษทีนะ Write a short description of your favorite book นะครับ เขียนบอกรายละเอียดสั้นๆนะครับ about เกี่ยวกับอ๋อไม่มี about นะครับนะ of your favorite book เกี่ยวกับหนังสือที่ชื่นชอบของคุณ Write a description เขียนรายละเอียดนะครับ of building เกี่ยวกับตึกต่างๆ in your town หรือ in your city นะครับ ในเมืองของคุณ Write a postcard from a holiday place ไปเที่ยวสถานที่ที่ไหนนะครับ ในวันหยุดก็ให้เขียนโปสการ์ดกลับมาบอกเพื่อนๆนะครับ Write an email นะครับ ให้เขียนอีเมล reviewing a film นะครับ ในการที่ไปดูภาพยนตร์แล้วก็ให้วิจารณ์นะครับนะ review เนี่ยแปลว่าวิจารณ์นะครับ ให้วิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องนั้น you watch ที่คุณได้ดูมาแล้วนะครับ Write a presentation ให้เขียนบทนำเสนอนะครับ on free time activities นะครับ เมื่อมีกิจกรรมวันว่างนะครับ using a bar graph นะครับ โดยใช้เป็นกราฟแท่งนะครับนะ bar graph ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ให้ write about a festival นะครับ ให้เขียนเทศกาลต่างๆ in your country ในประเทศของคุณนะครับ นี่คือเนื้อเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กันในหน้าที่ 7 ซึ่งเป็นหน้าแรกของอัปโหลดม.6 นะครับ โอเคครับผมวันนี้คุณครูได้อัดคลิปมาหลายหน้านะครับนะประมาณ 10 หน้าเห็นจะได้นะครับ ก็เลยเสียงแหบเสียงแห้งนะครับ เป็นการทำคลิปหนังสืออัปโหลดม.4 ม.5 ม.6 ต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งคุณครูจะเตรียมไปสอนลูกเณรนะครับ ที่โรงเรียนสิทธิธรรมวัดประสิทธิชัยนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ก็สามารถที่จะนำที่จะเข้ามาฟังนะครับนะเพื่อนำไปเป็นส่วนประกอบในการเรียนของนักเรียนนะครับ ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดท่านเข้ามาชมแล้วนะครับ เห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel ได้นะครับ คุณครูก็ตามสไตล์ตามสโลแกนของช่องนะครับนะบอกว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ